ต้นไม้มงคลวันนี้ขอนำเสนอต้นโป๊ยเซียน สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ย เขาแนะนำให้ปลูกโป๊ยเซียนสีเหลือง เนาะ แล้วก็เขาบอกว่า ให้ แล้วก็เขาบอกว่าถ้าสามารถปลูก แล้ว เอ่อ ทำให้ต้นไม้เนี่ยออกดอกได้แปดดอก นะคะ ก็จะถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งเลย งั้นเดี๋ยวเราลองมานับกันดูเนาะว่า มันได้แปดดอกไหม อ่ะ นี่นะ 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ เอาเป็นว่าเกินแปดละกัน นี่ก็แสดงว่าอาจจะ ทำให้ผู้ปลูก นะคะ เอ่อ ประสบความสำเร็จ คิดหวังสิ่งใดสมปรารถนา ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะ หืม